ไปดูที่เทศบาลเมืองฉะเชิงเทราโอ้โหทุ่มงบสองล้านห้าแสนบาทครับเพื่อสร้างโรงพยาบาลสนามภายใต้ร่มพระบารมี ที่โรงเรียนเทศบาลสองพระยาศรีสุนทรโวหารนายกลยุทธ์ฉายแสงนายกเทศมนตรีเมืองฉะเชิงเทราได้มีการส่งมอบโรงพยาบาลสนามใต้ร่มพระบารมีโดยได้กันพื้นที่ของโรงเรียนส่วนหนึ่งครับทำเป็นโรงพยาบาลสนามโดยมีแพทย์หญิงสมบัติชุติมานุกูลผู้อำนวยการโรงพยาบาลพุทธโสธรเป็นผู้แทนรับมอบ ซึ่งทางนายกเทศมนตรีเมืองฉะเชิงเทราครับได้จัดสรรงบประมาณในการก่อสร้างโรงพยาบาลสนามแห่งนี้เนี่ยด้วยวงเงินสองล้านห้าแสนบาทใช้เวลาก่อสร้างประมาณสองสัปดาห์ก็มีทั้งเตียงสนามแล้วก็อุปกรณ์นะครับจำนวนเตียงเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเตียง
ค่ะ
โดยแยกเป็นผู้ป่วยหญิงร้อยเตียงและผู้ป่วยชายแปดสิบห้าเตียง
อืม
มีห้องสำหรับแพทย์พยาบาลและก็ระบบอินเตอร์คอมที่สามารถติดต่อสื่อสารกับผู้ป่วยได้ตลอดเวลา ตอนนี้มีเอกชนนะครับก็ขอร่วมสนับสนุนเครื่องอุปโภคบริโภคเป็นจำนวนมากครับ สำหรับสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราเองก็ยังคงพบผู้ป่วยในพื้นที่ภายในอำเภอเมืองเนี่ยยังมากอยู่นะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นพื้นที่ที่น่าเป็นห่วงอีกหนึ่งจังหวัดนะคะฉะเชิงเทราไปดูที่อยุธยากันบ้างคุณผู้ชมค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคุณพานุแย้มศรีค่ะท่านเปิดศูนย์พักคอยเทศบาลตำบลพระอินทราชาพระอินราชานะคะที่โครงการ เอ อี ซี Trade Center ตำบลเชียงรากน้อยอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยมีทางด้านคุณพีมะลิ่วมุลงหัวหน้าคณะสายงานโฮลเซลบริษัท เอส เอส World Corporation จำกัดมหาชนร่วมพิธีจัดสรรอาคาร หก นะคะบางส่วนเพื่อที่จะให้เป็นศูนย์พักคอยก็ได้รับการสนับสนุนเตียงผ้าห่มผ้าปูที่นอนหมอนพัดลมและน้ำดื่มจาก เอส ซี จี และบริษัทในเครือซึ่งก็สามารถรองรับผู้ติดเชื้อได้ถึงร้อยเตียงค่ะ
ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับนายชรัตน์บุญนศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามครับก็นำทีมบุคลากรทางการแพทย์กว่า สามสิบ คนลงไปพื้นที่ที่วัดธรรมนิมิตรเขตเทศบาลเมืองสมุทรสงครามครับเพื่อที่จะตรวจหาเชื้อเชิงรุกด้วย เอ ที เค ให้กับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ประชาชนชาวตลาดแม่กลองประมาณ ห้าร้อย คนครับซึ่งก็เป็นไปตามแผนปฏิบัติการคัดกรองเชิงรุกในเขตเทศบาลเมืองสมุทรสาครสมุทรสงครามนะครับทั้งหมดเลยซึ่งก็มีชาวตลาดแม่กลองชุมชนวัดเพชรชุมชนวัดป้อมแก้วชุมชนวัดธรรมนิมิตรมีชุมชนบางจะเกรงชุมชนวัดใหญ่ชุมชนหลังบ้านแล้วก็ชุมชนวัดปทุมนะครับ
ค่ะ
กรณีที่พบการตรวจ แล้วขึ้นสองขีดก็จะแยกตัวไปสวอปครั้งที่สองอีกนะครับแล้วก็จะแยกไปยังศูนย์พักคอยชุมชนจากนั้นก็จะนำบุคคลในครอบครัวที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยมาตรวจด้วยนะครับแล้วก็มีการกักตัวอีกสิบสี่วัน แล้วก็มีมาตรการตรวจโรงงานสถานประกอบการตลาดปลาตลาดสดตลาดนัดพื้นที่ก่อสร้างแรงงานกลุ่มคนที่ทำงานข้ามจังหวัด วางแผนไว้เนี่ยจะตรวจให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเร็วที่สุดนะครับ
ค่ะ
ทั้งนี้เนี่ยโรงงานทั้งจังหวัด เพื่อตรวจให้หมดเนี่ยทั้งจังหวัดเลยเนี่ยนะครับน่าจะคาดการณ์ว่าจะเสร็จภายใน สิบเก้า สิงหาคมนี้ครับ